เนี่ยพี่น้องเนี่ยเห็นไหม สวยไหมเนี่ยโอ้ยวิว ก็เป็นธรรมชาตินะพี่น้องเนี่ยเห็นไหม นี่วิ่งตาม
มันเป็นลมเลยเห็นไหมน่ะข้างหน้าน่ะ
อันนี้วิ่งตามเขื่อนฮะ
ข้างหน้าน่ะเป็นลม
เราก็จะไปที่หล่มไปไปที่เขาไปกันนะดิเห็นไหมเนี่ย ตรงไหนที่มันเป็นหล่มเราก็จะไปทำไมมันก็มีถนนอยู่เนี่ยเห็นไหมนะ แล้วก็วิ่งตามถนนไปดิเนี่ย วิ่งไปตามถนนไปดิ
เดี๋ยวสิรถคันนี้มันจะออกมาเห็นไหม
โอ้ รถเลี่ยงได้เยอะแยะโอ้ย
มันจะต้องตามทางถนนแม่ไม่เห็น
มันก็หลบเราเองอ่ะ น่ะ สวย สวยงามเลิศประเสริฐศรี
นี่ไหมหยก
อืม
นี่ไหม
เห็นไหม เฮ้ยมา
หยกเอาอันนี้ก่อน เอายกเอาเลย
ไม่เอา
โอ้ตะเวนสวยมากเลยพี่น้องอ่ะ
มันเป็นที่ร่ม
ฮะ
เป็นที่ร่ม
เออก็เนี่ยคนมาอยู่ตรงนี้เยอะเลยเออนี่เห็นไหม มันยังว่ามันวิ่งมาเลยทางนี้กันวะ
หนูบอกให้แม่มามีแต่แรกแม่
เนี่ยเอาเอาแต่คนในกลางไอ้นี่นอนตรงนี้แหละ
ก็มันล่มไง
<laughs> ตรงนั้นแพะดีจะตายห่าดีเห็นไหมเนี่ยคนมาอยู่ตรงแพะตรงเนี้ย เนี่ยแพะตรงเนี้ยตัวน้อยๆเองเนี่ย แพะตรงนั้นสวยกว่าอีก นั่นนะ เป็นคอกเต็มเลยนะ นี่เห็นไหมพี่น้องพระเจ้าเห็นบ่เนี่ย ดูนะ โอ้ถ่ายมุมนี้มันสวยนี่ไง
นี่พระอาทิตย์นี่ไงเห็นไหมเออ
นี่ยังไงก็ถ่ายนี่ไง
จะถ่ายเปล่า
เนี่ยวนกันไปดิวนดิวนขวามือดิขวามือหักไปขวามือดิเนี่ยขวามือเราเนี่ย
วนไปไหน โอ้แม่เอาไงกันแน่วะ
ขวามือข้างคันขาวนี่ไงเดี๋ยวเราก็จะวนออกเลย เนี่ยคันขาวตรงตั้งโต๊ะอยู่เนี่ยเห็นไหม เอาหัวเสียบเข้าไปเดี๋ยวก็เราก็วนออก ถอยหลังกลับ เออเนี่ย เนี่ยเสียบ
รถหลังมา
พอเสียบเข้าคันขาวนี่เลยเดี๋ยวเราวนออก เนี่ยโต๊ะนี่เห็นไหมเออเนี่ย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 ตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยตรงนี้แหละเออเนี่ยโอ้ยไกล
อ่ะนี่สกายสกายดูที่แมงปอปิงเปิดเต็มเลย
ไกล
โอ้
<laughs> ไกลได้อีกที่นะไกลเอ้ย
บอกแล้วมาตรงนี้แต่แรก
ไกลเอ้ยหมาตามกันมาเป็นแถวแล้วไกลเอ้ย ไกลเอ้ยถ่ายรูปก่อน นั่นพี่น้อง เฮ้ย <laughs> ยายแก้วลืมเอา ยายแก้วลืมเอาไอ้นั่น ยายแก้วลืมเอาขาตั้งกล้อง <laughs> เนี่ยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งแพะเบิ่งแกะ นี่ ตะวัน นี่ไงเขาดูตะวันตกดินนี่ไง ดูดูตะวันตกดินนี่ไง สวยมากๆเลยพี่น้องมา เนี่ย ว่า อืม โอ้ นู้นน่ะ สวยมากเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็จะถ่ายแนว นั่นก่อน สวยไหม เออเออปล่อยมันอย่างนั้นแหละ เดินได้เดินได้ไม่เป็นไรเดินได้เดินมาเลย ไม่มีหนามไม่มีหนาม ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้า